แต่ก่อนโคกตรงนี้เป็นโคกมึงแน่แต่ก่อนตรงนี้มันสูงมันไม่มีน้ำนะคะเก็บน้ำบุยุแห้งแล้งปลูกเขาก็ได้แต่ตายนาหาไร่อันนี้ฮะใส่เขาโดพูดมาตลอดเหตุบ่ใดแต่พอมีโคกหนองนานคุดหนองสะแน่สองหนองเอ็ดคลองใส่ใกล้แน่ไอ้ข้าวดอเหมือนเดิมได้ข้าวสิบเจ็ดกระสอบเบิ่งหนูมันแตกต่างให้กับจัตกีพี่น้องเพราะฉะนั้นมาแล้วมื้อนี้เบิ่งเอาว่าโคกหนองนามันได้ประโยชน์จะคูจักว่าเป็นจะได้ปักลงไปเบิ่งข้าวไข่แดงคักสดตลอดแซ่บ
แล้วบัดนี้กล้วยขอมาปลูกได้นี่นะ
ฮะ
แต่อันนี้นะมือ
ทีนี้ในครบเลยไม้พิ้วนะครับ
เอาเลย
คงเรือแต่ควันที่ออกเจาะหูให้ควันออกมันจะมีน้ำตัวหนึ่งนะที่ไปกั้นกั้นไว้ให้มันหยดลงมาเขาเอิ้นน้ำควันไม้ บริเวณของโคกหนองนาก็มีการสอนผมมีอยู่สี่ฐานนะครับ ฐานแรกก็คือ ฐานรักแม่ธรณีเริ่มมาเห็ดสูตรปุ๋ยนะครับตามที่อบรมมาก็มีแห้งชามน้ำชามเอาแห้งชามภาษามันแห้งถ้วย น้ำชามพดปุ๊บ อันนี้ก็คุ้มนะครับหรือเอานี่คุ้มแล้วก็พดต้นไม้เขาก็จะได้งามเอานะครับถ้าพอดีเข้ามาในระบบนี้ ผมเชื่อได้ว่ามันจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร ทางชีวิต
ถ้าเรากลับไปแล้วยังไม่หนำใจก็ขี่รถมาดูด้วยตัวเองอีกก็ได้ ข้อมูลว่าท่านยินดีให้การสนับสนุนฟรีสำหรับผู้ที่ทำจริง
ครับ
นะครับอันนี้ก็ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนกับพี่น้องชาวเรณูนครขอบคุณท่านอย่างจริงใจปรบมือก่อนขึ้นรถอีกครั้งหนึ่งลุก
ครับ
นาก็ปลูกข้าวนะคะ ถ้าเข้ามาในแปลงนี้สามไร่มีหมดเลยค่ะ ผ่านมานะคะโควิด โควิดที่เราสามารถอยู่ได้ไหมสามารถอยู่ได้นะคะ ไม่อย่างเขาก็มีกินบ่มีเงินเขาก็อยู่ได้นะคะ
อยากจะถามท่านผู้ใหญ่ว่า ถ้าพี่น้องตัดสินใจทำนี่จะต้องทำใจนานขนาดไหนนี่ผู้ใหญ่ทำใจนานไหมนี่
ถามว่าทำใจนานใช่ไหมคะ
เขามาปู้ยี่ปู้ยำที่ดินเจ้านี่
ตอน ตอนแรกนะคะ ไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่อย่างเดียวนะคะ คุณแม่นะคุณยาย คุณยายบอกว่าคุดเฮ็ดอย่างนางนานากับงามแล้วนะคะคุดให้เป็นมอตอกมอแตกเฮ็ดเป็นพักเป็นดอนเฮ็ดหยัง
เออ
ถึกยายหายนะคะ คือบ่เฮ็ดเลี้ยงงัวเลย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะคะ คุณยายนะเก็บขายเลยค่ะ มามาเอากล้วยไปขาย
เออ
มาเอาเผือกไปขาย
เปลี่ยนวิธีคิดเลย
ค่ะ มีส่วนร่วมค่ะ
โอเคจากที่คัดค้านกลายมาเป็นมีส่วนร่วม
ต่อไปในอนาคตนะคะ ก็ต้องขอตัวช่วยด้วยค่ะทางพัฒนาชุมชนนะคะเพิ่นช่วยช่วยในที่นี้คือช่วยประสานเครือข่ายนะคะ ตอนนี้แปลงโคกหนองนาเรากำลังเข้าระยะที่สองค่ะ ระยะแรกผ่านไปแล้ว
โอ้ระยะที่สองนะครับเฟสที่สอง
ระยะที่สองนี่ก็คือหลังจากที่เราได้แบ่งปันทีนี้ก็เข้าสู่ระบบการตลาด
ทีนี้นี่เบื้องแล้วนี่ อันน้ำมันไหลอยู่ตลอดมันมาจากใสนี่น้ำ
เราก็ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นี้ช่วยนะคะ โดยการใช้แผงโซลาร์เซลล์นะคะมาใช้ต่อยอดกับทางต่อยอดอีกนิดนึง
ลงทุนเอง
ค่ะ ลงทุนเองค่ะอาจจะ
นอกจากพัฒนาชุมชนแล้วมีส่วนไหนอีกครับที่มาช่วย
อ๋อเกษตรค่ะ ตอนนี้เกษตร
อ่าตอนนี้มีเกษตรเพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปนี้นะครับลาย
ค่ะ
รายการที่เราจะต้องขอความร่วมมือก็คือมีเกษตรมีปศุสัตว์ ตอนนี้ผมผมประสานไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับทีมเรณูนครนะครับ แล้วก็เราจะพาไปดูแปลงต้นแบบที่อยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดกับท่านก็จะมีอยู่ จะพาไปดูสำหรับสามครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการในปี งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แปลงของผู้ใหญ่สุจินเนี่ย เป็นแปลงที่สวยมากนะครับ เพราะว่าเพื่อนพิถีพิถันในการขุด และทางอำเภอปลาปากเราก็มีนโยบายกำหนดไว้เลยว่า ต้องเต็มคิวดินอำเภอปลาปากเราจะเป็นเขตเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือการเป็น เศรษฐกิจพอเพียงขั้นก้าวหน้า คือมั่งมีสีสุข โดยการรวมตัวกันเป็นเครือข่ายแล้วก็ทำการค้า มี ผู้ค้าจากภายนอกเนี่ยมาร่วมทุน เดี๋ยวนี้กำลังเกิดภาพนั้นแล้วนะครับ อย่าง เรามีตลาดกระจายสินค้าอยู่สองแห่ง ตลาดกระจายสินค้าโคกหนองนาอยู่ที่หมู่สี่กุตะไก้ กับเจริบ้านสจ จินตนา
ฐานแรกของผมนะครับที่เอามานั่งก็คือฐานรักแม่ธรณีนะครับอันดับแรกนะครับก็คือเพชรปุ๋ยขึ้นมาโดยที่มีวัสดุอุปกรณ์ธรรมชาติจากในที่ของเราบ่ต้องไปซื้อขายทางอื่นนะครับก็เอาฟางที่เราที่เตรียมมานะครับไปอ้อมต้นไม้ที่เราปลูกใหม่ๆนะครับ อ้อมปุ๊บก็ตามด้วยแห้งชาม ไปโห้ยอ้อมอีกตัวที่สองคือน้ำทีนี้น้ำโมเมนต์เสียไปหดเลยต้องผสม ผ้าน้ำอีกตัวหนึ่งคือให้มันเจือจางอีกนิดหนึ่งนะ กับฮดอ้อมนะครับนี่แหละคือส่วนหนึ่งของการ คืน ความใบสมบูรณ์ให้กับแม่ธรณีต้นไม้ครับก็ได้ประโยชน์นำนะครับ เพื่อมันจะได้เจริญงอกงามไปข้างหน้า
ห่อสลีจะบุกินหมดว่าจ้ะ
มันก็เออ คือแหนแดงนะครับแหนแดงก็ให้เป็ดให้ไก่ให้ปลานะครับโดยเฉพาะปลาตะเพียนปลาที่กินพืชนะข้างล่างมันก็จะมี อ่านี่ครับ ขี้งัวขี้ควายนะครับก็ต้องใส่หลาย นะครับ พอใส่ปุ๊บแล้วก็เติมน้ำแล้วก็เอาแหนลงเลยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
มันก็เลี้ยงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
มันกับ ภายในอาทิตย์หนึ่งก็จะเต็มกะละมัง
อำเภอธาตุพนมนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านกำนันสง่าตีเฟื้อยนะคะ ที่ท่านได้ถ่ายทอดองค์ความรู้นะคะ ให้กับพี่น้องที่มาในวันนี้ด้วยเวลาขอเสียงปรบมือขอบ
สามสิบสามสิบสามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย
เป้าหมายคือจะห่มฟางให้ต้นไม้ แต่นี่อาจจะพิเศษอย่างหนึ่งค่ะคือห่มฟางทุกต้นเพราะว่าเขาเห็นผลมาเพื่อสีชุ่ม
แล้วได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นไหมคะ
ปุ๋ยนี่ไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะเอาขี้ควายที่นี่เคาะธรรมดาห้อยๆแล้วก็เอาฟางห่ม ค่ะ แค่เดือนหนึ่งไหน เป็นงาม
ห่ม สรุปก็คือห่มฟาง
ใช่ค่ะ
ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดิน เป็น ส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน
จากโคกหนองนาสู่เขตเศรษฐกิจพอเพียง
ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ